มะขามเผาแล้วนะฮะ อืม กลิ่นมันกลิ่นหอมควันไฟนะครับผม เฮ้ยมันนิ่มมากนะครับผม โอ้ สวัสดีครับผมโมดนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทดลองนะครับผมว่า ผมจะเผา เผาวันนี้เผามะขามนะครับผม ดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับผม ก่อนอื่นเราต้องก่อไฟก่อนเลยครับผมระวังนะครับผมไฟ เดี๋ยวไฟไหม้บ้านเอานะครับผม เดี๋ยวเป็นเรื่องราว โอเคขอไปก่อไฟก่อนนะฮะ นี่วัตถุดิบ นี่นะครับผมเราก็ได้เอาเฟืองมาแล้วเรียบร้อยแล้วผมเราก็จะจุดกันนะครับผม ดูซิว่าถ้าเผามะขามเนี่ย มะขามมันเขียวๆนะครับผม ดูนี่ครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมรสชาติ เดี๋ยวตอนนี้ผม กินให้ดูกันนะฮะว่ามันเปรี้ยวแค่ไหน ก่อไฟก่อนฮะ อืม นี่มะขามของเรา จะจุดแล้วนะฮะ ว้าว อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ นี่ อ้าว นี่ โอ้มือโคตร มือโคตรทุเรศ เฮ้ยติดแล้วครับผมติดแล้วจังหวะนี้ ระวังไฟไหม้ บ้านกันด้วยนะครับผม จะเอามะขามเผาแล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ย มีมะขามนะฮะ เออโอ้ ว้าว สุดยอด สุดยอดไปเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ละไม่ละ โอ้ไฟไหม้บ้านมานี่ทำไงเนี่ย นี่ มันมีเสียงด้วยฮะ เสียงแบบซูซ่าเลยนะผม เฮ้ยนี่เผา อืม แตก โหดำมิด นี่ ลมก็แรงนะ นี่ มันก็นิ่มๆมันดูแบบ อุ่นมาก อันนี้นี่ดำไปเลย นี่ แล้วก็เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สุดยอดไปเลยฮะ อืม กลิ่นมันกลิ่นหอมควันไฟนะครับผม ยังไม่สะใจว่ะ อันนี้ผมว่ามันผมว่าคิดว่าพอแล้วนะผม แต่อันนี้ยังไม่พอนะ เดี๋ยวผมไปทำมาใหม่ นี่ผมก็ได้ไป เอามาแล้วนะผม เดี๋ยวผมก็ จะเอามาใส่ในนี่เลยฮะ จุดแม่งเลย อ้าว ดับ จุดใหม่ จุดใหม่ อันนี้ติดแน่นอนฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหม้มือ คือมันร้อนมากนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ย ไม่กลับไฟ มันไม่กลับไฟนะฮะ มัน มันจะไม่กลับไฟ ชิบหายแล้ว โอ้ย เฮ้ย มัน มันดังแบบจีจีแล้วครับผม มันดังแบบจีจีแล้ว เดี๋ยวเรา โห อันนี้มัน มันดำ มันดำแหงมากนะฮะ อือหือ โคตรดำ ตอนนี้ ตอนนี้จะเอาออกมายังไงอะ นี่ เราปัดขี้ดินออกก่อนนะฮะ เออดาดมือ เฮ้ย มันนิ่มมากนะครับผม มันนิ่มมาก โอ้ย นี่ดูนี่ครับผม มันแตก เฮ้ย ว้าว ดูสิฮะ ว้าว เฮ้ย เป็นไงฮะทุกคน เฮ้ย มันเป็นเนื้อแบบเหลวๆนะครับผม แต่มันแบบ เฮ้ย มันดูน่ากินมากอะ ว้าว โห อืม ตรงนี้มันยังไม่ได้โดนเผาเท่าไหร่นะฮะ เป็นไงครับทุกคน น่ากินไหม นี่ เราควรกินกันเถอะ เดี๋ยวผมก็จะมากินให้ดูนะฮะ อืม เดี๋ยวผมจะซิมให้ดูนะฮะ มันเป็นเปรี้ยวๆ อืม เมื่อกี้กินเม็ดมันโคตรฝาด อืม มันเป็นเปรี้ยวๆ เหลวๆ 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 ครับผม มันเป็นเนื้อแบบเหมือนวุ้นนะฮะ แล้วมันแบบ กลิ่นควันไฟด้วยนะครับผม เหมือนต้มอ่ะ ก็อร่อยนะครับผม เม็ดข้างในนี่มันอันนั้นมาก คือแบบ อืม เรามาดูอันนี้กันนะฮะ มือโคตรเปื้อน เปรี้ยวไม่ไหว นี่ มาดูกันนะฮะ นี่ เนื้อประมาณนี้นะครับผม โอ้มือดำชิบหาย หาควันไฟให้หาไฟ ผมจะมาชิมให้ดูนะฮะ มันออกขมๆ กลิ่นเหมือน เหมือนชามะนาว กลิ่นเหมือนชามะนาวรถเข็นนะแก้วละยี่สิบบาทนะครับผม เหมือนบ๊วย เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย กลิ่นเหมือนชามะนาวที่ผมกินมากครับ แต่มันไม่ใช่มะนาว มันไม่ใช่ชามะนาวที่แบบไปซื้อตามเซเว่นนะครับผม เป็นซองอะ มันเป็นชามะนาวที่ชงรถเข็นนะครับผม เหมือน แล้วมันแบบออกจะขมๆเปรี้ยวๆหน่อยครับผม แต่มันไม่ขมมาก อืม เปรี้ยว เอาเป็นว่า จบการทดลองครั้งนี้นะผม ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จบครับ สวัสดีครับ